โอเค คงต้องเข้าห้องนี้ เฮ้ย มึงปิดใส่หน้า กูเปิดไป โอ้โห ปิดดิครับ ปิดมา ก็มาต่อกับตอนที่สิบสี่นะครับ ใช่ไหม ใช่แหละ ก็หลังจากที่เราใส่ฟิลแล้วมันก็ร่วงไปไหนไม่รู้ เราต้องไปหาฟิลที่ไหนอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ต้องไปหากุญแจที่มันร่วงไป อ๋อ ต้องลงไปชั้นล่างแหละ ปึ๊บ โอเค ลงชั้นล่าง โอ้โห ฮึดเจ้า ไอ้ชาหล่อ โอ้ย พัง โรงพยาบาลนี่มันก็แปลกๆเนาะ ส่วนหนึ่งทำจากไม้ ส่วนหนึ่งทำจาก อิฐ โอ้ย ทำไมเสียงหัวใจมันเต้นแรงอะ เฮ้ย เราลงมาตรงนี้ยัง โอ้ สวัสดีครับ มีฐานอะไรให้ไหม สงสัยจะไม่มี ขึ้นดีกว่า ขึ้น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  ฐาน เอ้ย กุญแจมันต้องอยู่ไหนวะ อ๋อ ตกมาในห้องนี้เปล่า โอ้โห ทำไมมันหายใจแรงอะ ที่นี่มันฟัง เฮ้ย เปิดได้ไหม ไม่ได้ เสียงลมก็โอ้โห อย่างหลอนเลย ขวาร้าย ซ้ายดี เรามาที่ไหนอะ เอ้ย นี่ไง เออ กุญแจ เรียบร้อยได้แล้ว ไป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 ไหนดี งั้นก็ขึ้นไปข้างบนดีกว่า เฮ้ย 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 ไม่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  เฮ้ยจื้อจื้อ มา ตีผมไม่ทันหรอก โอ้ เมื่อกี้ยังเปิดไม่ได้อยู่เลย สงสัยเป็นระบบเปิดจากข้างใน อ่า กุญแจใช้กับตรงนี้จริงด้วย เย่ เปิด โอ้โห เอาซะไม่อยากขึ้นเลย ต้องไปใช่ไหม ฮึดเจ้า เอ้ย นิ้วก็ไม่สมประกอบเป้าหมายใหม่ตามรอยเลือดไป โอ้ยไม่อยากจะตาม ถ่านนี่แน่ นี่แน่ เลือดบอกไปทางไหน ตึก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 ไปทางนู้นเราก็จะไต่ทางนี้ ไปไม่ได้ โอ้ โดโด เลือดบอกให้ไปทางนี้ เราก็จะไปทางนี้ ไม้มึงก็จะพังอยู่ลำล่ออยู่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ยยะ มันแจกถ่านให้เยอะไปเราต้องใช้ถ่านเยอะแน่เลย โอเค เราไปต่อไม่ได้ละ สงสัยต้องเดินข้าง เฮ้ย โอ้ยเดินนิ่งๆแต่น่ากลัวแป๊บเลย สวัสดีครับเจ้าหัวเหม่ง ยังไม่ต้องใช้ถ่านปะ เฮ้ยจื้อ เอ้ยจื้อขึ้นขึ้นขึ้น ไม่มีนะจุดเซฟแล้วไม่มีนะ เลือดบอกให้ไปทางนั้นอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮีย เฮ้ยมีวิญญาณด้วย ชิบหาย ขึ้นทางไหนอะ เฮ้ยมีมีฐานมีฐานเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทางไหนก่อนทางนี้ใช่ไหม ฮึบ ขึ้นมา ขึ้นทางไหนฮึบโอ้ ยังดี reload เลยแล้วกันเสียว ยังดีขึ้นได้ อ๋อมันคงทำเพื่อไว้สำหรับลงไปเพื่อเก็บถ่านแหละ ปึ๊บเปิดดูก่อนในนี้มีอะไร เฮ้ยห้องน้ำ เฮ้ยอะไรเรืองแสงเฮ้ยย่ะให้ถ่านเยอะนะเนี่ย อ้าวเก็บไม่ได้เหรอ เก็บดิ เก็บไม่ได้ เดี๋ยว ก็เต็มสิบอันนี่หว่า เฮ้ย แล้วไม่เก็บไม่ได้ นี่ไง โอ้ อยู่สูงไปก็เก็บไม่ได้ น่าลำบากใจจริงๆ โอ้โห ไม่นะเดินดีๆเดินดีๆ อืมเลือดเยอะๆนี่ไม่ค่อยอยากจะไปเลย ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี อย่านะ อย่ามีใครโผล่มานะ อ๋อฝน อย่านะ ไม่มีนะ เสียงอะไรวะ เราคงต้องไปต่อทาง นี้แหละ คงไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เปิดไม่ได้อีก เอาละ กล้องเขาดีจริง อย่าพัง โอ้ย เห็นนะ เห็นนะ ไปทางนี้ดีกว่า ไปทางนี้ดีกว่า วิทยุ เฮ้ย แบตจะเพิ่งหมดดิ มีทางให้ มีใต้เตียงให้ซ่อน บอกให้ตามรอยเลือดไป รอยเลือดอยู่ไหนวะ รอยเลือดไม่เห็นมีสักแอะเลย มีประตูด้วย เดินวนไป รู้แล้วว่าแบตจะหมด เฮ้ย เขียนอะไรเฉยเลย โน้ต คำโกหก ผมจำลายมือนี้ได้ หลวงพ่อมาร์ตินฆ่าใครสักคนที่นี่ หรือว่าคำโกหกที่เขาเอาแต่พูดถึง คือเอกสารทั้งหมดที่หายไปจากกล่องพวกนี้ <coughs> เราก็คงไม่ต้องสนแหละ <coughs> โอ้โห เฮ้ย รีโหลดก็ได้วะ เดี๋ยว เดี๋ยวอันตราย อ่ะ รอยเลือดบอกไปทางนี้ เราจะไปทางนี้ เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ โอเค คงต้องเข้าห้องนี้ เฮ้ย ปิดใส่หน้า กูเปิดไป โอ้โห ปิดดิครับ ปิดมา สงสัยมันต้องให้เข้าห้องนั้นแหละ แต่คงต้องหาที่แอบก่อน หาที่แอบก่อน มันออกมาได้แล้ว กดแอบไป แอบใต้เตียง ถ้าห้องนั้นมีคนเฝ้าเยอะ แปลว่าห้องนั้นแหละ ต้องเข้าได้ ต้องมีอะไรอยู่ เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ พวกชีเปลือยเอ้ย มันจะเดินกลับมาเปล่าวะ แบตก็ลดเร็วดีแท้ไม่อยู่แล้วนะ ต้องไปแล้วล่ะ มันโอ้เลือดบ่อยเข้าทางนี้ด้วย ไปไหนไปไหนไปไหน ปิดแม่งเลยปิดแม่งเลยยังไง ไปทางไหนอะ อ๋อ มันเหมือนห้องที่เรามาเลย ห้องนี้อะไร เปิดไม่ได้โอเคคงมีทางเดียว จุดเซฟแล้ว ต้องกระโดดข้ามไปใช่ไหม ฮึด ไปได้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 กระโดดข้ามไปได้ ฮะเสียงอะไร เราลูกๆของพระองค์ผู้ซึ่งนำนักอยู่บนปฐพีสังฆบูชาตัวเองอาณาจักรของเขาอยู่ในมือพวกเขาทำตามประสงค์ของพวกเราในโลกที่มึงสวดอะไรของมึง จะไปหายังไง หลวงพ่อผมมาหาแล้วนะผมมาหาแล้วนะ อย่านะอย่านะ ยังไง โอ้โหไม้ อนาถามากเลย อย่าพังนะอย่าพังนะ พังนี่ขึ้นน่าจะลำบาก เอาละนะ เก็บก่อน เฮ้ยชื่อเอ้ยเอ้ยเอ้ยลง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 เฮ้ยกล้อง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 จิบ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 ไม่ทันโอ้ย โอ้มีใครมาอีกขึ้นไปขึ้นขึ้นขึ้นไปก่อนขึ้นไป โอ้แม่ เอามองไม่เห็นด้วยสิ ยังไงอะทีนี้ เป้าหมายใหม่คุณต้องใช้กล้องเพื่อมองผ่านความมืด ครับ ที่นี่ไม่รู้เป็นไรไฟมีไม่ทุกที่ติดไม่ทุกที่ด้วย โอ้โห ไม่อยากจะลงไปเลยพูดตามตรง ลงแล้วขึ้นไงก่อนเนี่ย ฮึบ เฮ้ยอ๋อ ไม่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 ต้องขึ้นอ่ะขึ้นก็ได้ ลงมา อยู่นั่นโอ้โห ตกไปอีกชั้นหนึ่งเลยมั้งเนี่ย เอาซะลึกเลย ไอ้พวกนั้นยิ่งป้วนเปี้ยนอยู่ด้วย โอ้โห แล้วทางลงคือทางไหนก่อนนะ เฮ้ย อะไรอะ มีถ่านด้วย เก็บถ่าน เก็บไว้ก่อน ต่อให้ไม่มีแบตเตอรี่เราก็ เอ้ย ต่อให้ไม่มีกล้องเราก็เก็บ โอ้ มีทางให้มุดทางเดียวแหละ อึบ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  โอ้โห ไม่น่าอยู่เลย น้ำก็รั่ว นี่ไงทางลง อย่ามีใครโผล่มานะ ขอ อึบ ขอกันนะจุดจุดนี้ จำทางไว้ จำทางไว้ กล้องน่าจะอยู่ทางขวานะ เฮ้ย โอ้ ชิบหายแล้ว มันก็คงต้องวิ่งด้วยกันแล้วล่ะ เปิดไหม กล้องอยู่ไหน กล้องอยู่ไหน กล้อง กล้องอยู่ไหน เฮ้ย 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 โอ้ย ไอ้ ไอ้จะหาเอ้ย กล้องอะ กล้องอยู่ไหนอะ มองไม่เห็น อย่าลุกนะ อย่าลุกนะ กล้องอยู่ไหน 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 เดินมั่วเลยนะเนี่ย ไม่รู้ทางเลยเนี่ย เฮ้ย นั่นแสงสว่าง ฟ้าผ่ามาสักรอบดิ โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลย ข้ามได้ด้วย อย่านะ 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 เสียงอะไร กล้อง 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 เป้าหมายหาไม่หาทางขึ้นชั้นสามเหรอ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห วิ่งดิ วิ่งดิ วิ่ง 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 อย่า อย่าตามมา อย่าตามมา ประตูไม่มีปิดอีกประตู โอ้ย เชี่ย ไอ้กล้องเสียอีก ปิด ปิด ไปทางนี้ไม่ได้ ไปทางนี้แหละ เออ ทางเดิม มาทางไหนกับทางนั้น เรามาทางไหนกับทางนั้น ใช่เหรอ ทางนี้ เออ ทางนี้แหละ ห้องน้ำ โอ้โห กล้องกูแตกจนได้ ห้องน้ำเอ้ยทางขึ้นอ๋อ ขึ้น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 ฮึบฮึบขึ้นไปขึ้นไปขึ้นสี่ขึ้นเร็วเร็วเร็ว ฮึบขึ้นเออจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปไปหาทางขึ้นต่อ มีฐานอีกสักก้อนไหม ฐานนี่ ฐานไม่มีกูขึ้นอย่างเดียวแล้วจุดจุดนี้ เราล่วงมาจากไหน เรากระโดดลงมาปะวะไม่ใช่ดิ เรามาทางไหนวะ อันนี้คือทางลงแปลว่าเราเดินอ้อมมา กด R เพื่อ reload อ๋อ ไปมุดออก อย่านะอย่าโผล่มานะ มุดออกไป ลงมาทางไหนขึ้นไปทางนั้นลงมาทางไหนขึ้นไปทางนั้น อึ๊บจ้าขึ้นครับ เรากระโดดมาทางนี้ ล่วงไปอีกอะมีหา ฮึบขึ้นไป เย่ ผมขึ้นมาชั้นสามได้แล้ว ภารกิจ ตามหาหลวงพ่อมาตินในส่วนของผู้ดูแล โอ้ทางนี้ปิดโอเค วิ่งแล้ว ฮึดจื้อตกลงไปมีฮาแน่นอน โอ้ยกล้องเสีย เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ เดินตรงไปอย่างเดียวแล้วจุดจุดนี้ จุดเซฟแล้วเอ้ยเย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 ย หลวงพ่ออยู่นู่นมีทางไปทางนี้ หลวงพ่อทางนี้ไม่ใช่เหรอ ฮึดจื้อ หลวงพ่อ ไม่ออกมาหาผมหน่อยเหรอ อึ๊บ เออ
Only one way out.
ทางเดียวที่จะหนีไปได้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย โอ้โห นายรู้ได้ยังไงว่าเอา อ่านไม่ทัน ไปแล้ว ผมจะได้ออกไปจากโรงพยาบาลนี้ทีอย่างนี้ อึบอึบอึบมีทางให้เราไปทางเดียวเราก็จะไป นะครับ เย่เซฟแล้ว เราจะไปถึงไหนกันเอ่ย เย้ มีไฟด้วย เฮ้ย โอ้ย ไอ้อ้วน มันพังไปไหนวะ ทางนี้มีไปทางไหน ไม่มีอีก ทางตัน โถ โถเว้ย ปิดดิ ปิด เร็วเร็วเร็ว ปิด ปิด แอบไหน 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 เอ้ย เอ้ย อื้อหือ ประจำตำแหน่งแล้ว ฮะ มึงเป็นทหารมาก่อนเนี่ย ประจำตำแหน่งแล้ว อย่า ออกไป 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 เฮ้ย เราต้องหาหลวงพ่อมาร์ตินจากผู้ดูแลให้ได้ใช่ไหม ไม่ออกไปอะ ไปสิ เออ อย่ามองมาทางนี้ ไปครับ ออกไป ออกไปนะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ออกไป ไปแล้วใช่ไหม มันไปทางนั้น มันไปทางนั้น เราก็รีบไป รีบไป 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 เฮ้ย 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 มันมีทาง มีท่อ มีท่อ มาปะล่ะ ไปเถอะ ไปสิ ขึ้นไป กูว่าแล้วมันต้องตามมา รู้เยอะ รู้เยอะ ในท่อมันก็ยังขึ้นมาตายกันได้เหรอ ทางนี้เป็นไปถึงไหนอะ มันไปถึงไหนวะ ประหยัดแบตไว้ก่อน ไปถึงไหนวะ ไปถึงไหน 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 เฮ้ย มีแฟ้มเอกสาร ลง หยิบแฟ้ม ปึ๊บ เรียบร้อย มีอะไรอีกไหม ไม่มี เตรียมตัวขึ้นไว้ก่อน เอกสารอะไรอะ ความฝันของบิลลี่ มีเรื่องน่าสนใจจากการพูดคุยกับบิลลี่เมื่อเช้านี้ เขาบอกว่าตอนที่เขารับการบำบัด เขาได้คุยกับด็อกเตอร์เวอร์นิกอีกครั้งในสถานที่สีขาว ฉันค่อนข้างกังวลอาการทางจิตของเขา <gasps> มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ ไม่รู้ว่ายังไงแต่เพื่อนหมอที่ตายไปแล้วของบิลลี่ได้ฝังหัวเขาที่ตำแหน่งชาวเยอรมันช่างมันเถอะ เทิร์ด แล้วเปลี่ยนความเห็นกันบ้าง ไม่ว่าอะไรจะดื่มไวน์ไปด้วย อยู่กันสองคน มันไม่มา เราไปละ ทำไมเสียงมันเหมือนจะมาห้องนี้ต่อเลยวะ พังไปทั่วเลยวะ พังไปทั่วเลย งั้นเราไปทางนี้ต่อดีกว่า ปึ๊บ ไปเร็ว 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 ด็อกเตอร์มันอยู่ไหนเนี่ย อย่าแห่ใส่นะ นี่ห้องผู้ป่วยเหรอ โอ้โห คอขาดด้วย อย่างหล่อน่ะ กดเมาส์เพื่อดำเนินการต่อ ลงไป อือผมผลักศพแล้วล่าสุด ไม่มีอะไรวะ อึ๊บ เย่จุดเซฟ คือก็ยังไม่ได้ทันหาหรอก แต่ก็ พอแล้วล่ะ โอ้ย กล้องไม่ค่อยดีๆ ด็อกเตอร์อยู่ไหน
You're here? Yes, I'm supposed to tell you. The key to the house of God is in the theater, behind the light.
อะไร นายคือเขาสินะ ใช่ ฉันมีเรื่องจะบอกนายกุญแจสู่บ้านพระเจ้า
See the movies. That's where he left the card.
ที่โรงหนัง
Okay?
หลังเสาไฟ เป้าหมายใหม่ไปเอากุญแจจากห้องสันทนาการ
Yes, coming!
ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับ
Coming!
ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็รอดูตอนต่อไป บ๊ายบาย